สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม War Thunder นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม War Thunder แบบคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเนาะ อ่า เปิดมาก็จะเป็น หน้าอย่างนี้เนาะ คือเอาเมนูตรงข้างหน้าก่อน ตรงนี้จะเป็น ชาติเนาะ มี ยู เอส เอ อเมริกา เยอรมนีคือเยอรมัน แล้วก็ ยู เอส เอส อาร์ คือรัสเซีย Great Britain ก็คือ สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนาะ Japan ญี่ปุ่น China ก็คือจีนเนาะ อิตาลีก็คืออิตาลีนั่นแหละ ฝรั่งเศส แล้วก็สวีเดน อ่า เกมนี้เป็นเกม อ่า แนวสงครามเนาะ จะมี อ่า สามสายวิจัยให้เราเล่นคือ อ่า Army คือรถถัง อ่า Aviation ก็คือ เป็นเครื่องบินเนาะ อ่า แล้วก็ Fleet ตรงนี้ก็คือ เรือรบเนาะ โอเค อ่ะ ผมมาอยู่ที่ Army ก่อนรถถัง สายวิจัย ตรง Research เนี่ยจะเป็นสายวิจัยนะ จะมีวิจัย มีแรง มีแรงหนึ่งถึงเจ็ดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นรถถัง ฝั่งนี้จะเป็นรถถังทอง มันก็จะมีให้เลือกอีกว่าเออเนี่ย Army คือรถถังเนาะ เฮลิคอปเตอร์ก็มี ฝั่งทางนี้จะเป็นพวก อ่า รถถังหรือว่าเครื่องบินทองนะ ต้องต้องใช้ทองซื้อนะใช้ Golden Eagle ซื้อ Aviation ก็คือเครื่องบินนะนะ เหมือนกันเลย เนี่ย วิจัย แล้ว Fleet ก็คือเรือ เนาะ อ่ะผมมาดูดูที่รถถังดีกว่า ก็ วิจัยก็คือเราต้อง วิจัยให้ครบ อ่าอย่างอย่างอย่าง rank หนึ่งเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าเขาให้กี่คัน แต่ถ้า rank สองนี่อ่าสี่สี่ทับหก นี่คือแบบผมวิจัยไปได้หกคันแล้วก็ซื้อไปแล้ว เนี่ยเห็นไหมมันต้องวิจัยให้ได้หกคันแล้วก็ซื้อไว้ แล้วมันจะมีให้ซื้อพลรถถังอีกนะ Short a g r e l คือซื้อพลรถถัง ถ้าเราซื้อไว้เนี่ยมันจะต้องเสียเสียเงินเนี่ยเงินเงินเงินสิงโตเนี่ยหกพันสามเราเลือกช่องได้ อันนี้จะเป็นคันที่มีอยู่แล้วอ่าแล้วก็คือเรียกเรียกพลรถถังประจำการนะเครื่องบินกับพวกเรือก็เหมือนกันนะ แบบเดียวกัน ถ้าเราวิจัยแล้วก็ซื้อ ซื้อได้หกคันมันจะปลดล็อกในแรงถัดไปเนาะโอเคนะอ่าจะวิจัยมาเรื่อยๆจนสุดฝั่งนี้ก็จะเป็นรถถังทองอ่ามันจะมีบอกสเปคเดี๋ยวมาดูข้างนอกก็ได้ปิดนี่เลยมันจะมีบอกอยู่ อันนี้จะเป็นสเปคของรถของรถเนาะว่าแรงชื่ออะไร เอ็ม จุดสาม เอ็ม จี เอ็ม ซี rating เท่าไหร่ไอ้แรงหนึ่ง battle rating หนึ่งจุดสาม อันนี้เป็นปืนมัน อันนี้จะเป็นองศาเนาะองศาการหมุนของปืน มุมกดของปืนอ่ะอันนี้เป็น fire rate คือคือมันความความเร็วของกระสุนนะความถี่ในการยิงอ่ะอันนี้เป็นการโหลดโหลดกระสุน เก้าจุดเจ็ด วิ อันนี้ก็จะเป็นพวกเกราะป้อมปืน ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนาะเนี่ยทับทับหน้าหกมิลข้างหกมิลหลังหกมิลเนี่ยอันนี้จะเป็นก่อรถเหมือนกันอันนี้คือมีพลรถถังอยู่สามนาย น้ำหนัก แปดจุดสาม ตัน Engine Power หนึ่งจุดหนึ่งจุด เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้าที่ สามพัน รอบ อาร์ พี เอ็ม ความเร็ว Max Speed อยู่ เจ็ดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง Visibility คือการถูกตรวจจับ ส่วนตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเกราะเนาะเวลากระดูเกราะเกราะมา สิบสอง มิลแต่ว่ามันลู่ไปด้วยมุมองศามุมของมันเนี่ยที่มุมนี้ที่สิบสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดองศาเนี่ยมันมันมันจะเพิ่มกรอบไปเป็นสิบห้านะโอเคนะนี่ก็คือเอ็กซเรย์มีพลมีพลปืนผู้บัญชาการแล้วก็คนขับเนาะเอ็กซเรย์ตรงนี้นะวิธีการดูกดปิด ตรงนี้จะเป็น modification เกี่ยวกับการอัปเกรดต่างๆของรถ เหมือนซื้อมาแล้วเราเหมือนซื้อรถมือสองมาแล้วเราเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไรใหม่มันก็จะแรงขึ้นนะจะมีป้อมปืนตีนตะขาบช่วงล่างเบรกฟิลเตอร์ เกียร์เครื่องยนต์ปืนอันนี้เป็นพวก อ่าการ การหมุนในแนวราบของป้อมปืนอันนี้ อันนี้ อันนี้เพื่อจะปรับปรับความแม่นของปืนนะ อันนี้คือความไวของการหมุน นะนะ speed ความเร็วของการหมุนป้อมปืนเหรอ ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้น มันจะบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ lifting speed เนาะ นี่ก็จะเป็นพวก ปืนยิงสนับสนุนนะ นี่จะเป็นกระสุน โอเค ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นกด button ตรงนี้มันจะสามารถเลือกได้ว่าเป็น Arcade กับ Realistic ผมเลือกไว้ที่ ผมจะเลือกไว้ที่ Realistic ของผม Arcade ก็คือแบบ เราเห็นชื่อรถถังศัตรูอะ แล้วก็ เวลายิง ทำลายเป้าหมายมัน เป้าเล็งจะเป็นสีเขียวกับสีแดง ถ้าสีเขียวก็คือว่ายิงได้ เจาะเกราะได้ ถ้าสีแดงยิงนี้มันจะเด้งนะ มันไม่เข้า อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นของรถถัง อันนี้เป็นของเครื่องบิน อันนี้เป็นของ เรือนะ ตรงนี้เซิร์ฟเวอร์ ยู เอส นี่เป็นของ อเมริกา เอส เอ เป็นเอเชียเนาะ อาร์ ยู ยุโรอ่ารัสเซีย อี ยู ก็ยุโรปเนาะ ผมก็ ผมเนี่ยผมเลือก ยู เอส กับ เอส เอ เนาะ เอเชียกับอเมริกา อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะ